มา
ครับ
เฮ้ย
พี่เอาเลยเนาะ เอาเลยแม่
เอาเลยแม่
อ่าเป็นปีแห่งความสำเร็จ
ปิ๊งปิ๊ง
พี่กินรู้สึกไงบ้างคะ มองตา
มองกลางลูกเออ
อ้าวอ้าว
จะลมไหมเนี่ยไม่ลมเนาะ
อ้าว
ไม่ล้มรอบ
ไม่ร้องไม่ร้องพี่กิ้นไม่ร้อง
เป็นปีของเราเลยค่ะ มองนู้นอ่ะเออแบบว่าคว้ารางวัลหลายที่หลายทางมากเลยลูกรู้สึกไงบ้างคะแบบปังมากปีนี้
ได้ครับ โอ้โฮ ผมว่า ผมว่ามันเป็น มันเป็นจังหวะของความโชคดีมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าหลัก
อืมอืม
ๆคือ อ่า หนังกับเพลงแหละเนาะแล้วหมายถึงว่าเพลงมันก็อยู่ในหนัง
จบ
แล้วมันก็ออกมา แล้วหมายถึงว่าอย่าง อ่า หลานม่าก็เป็นของ ของปีที่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามัน มันเป็น มันเป็นจังหวะที่ ที่ ที่พอมันมา มาถึงช่วงนี้แล้วแบบประกาศรางวัลของการรวบยอดหลาย ๆ ปีที่ สอง ปี สอง ปีที่ผ่านมา แล้วมันเลยเหมือนกับว่า มันดูเหมือนต่อเนื่องมากกว่า อะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วผมว่าหลัก ๆ คือน่าจะเป็นความโชคดีครับผม
แต่ว่าเดินสายฉ่ำเลยเดินสายมารับกี่งานคะ
เดินสาย
อะไรนะครับ
เรื่องนี้เดินสายไปรับเออ
เดินสายรับรางวัล
หมดหมดอันนี้เหรอครับ
ใช่
หมดอันนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้กี่งานแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็มี มีงานนี้ แล้วก็มีของปีกเมื่อวาน
เออ
เมื่อวานก็ฝาดไปเยอะเหมือนกันค่ะ
โอ้โฮ มันนิดหน่อย
อ่า
นิดหน่อยนี่กี่รางวัล
อ๋อเมื่อวาน
เราเราเราลองเออเราลองแบบ
เมื่อวาน เมื่อวาน
สี่สี่
สี่
สี่ครับ
เออ
เออ
ขอบคุณ อ่า ปีกกับข่าวสดด้วย
โอ้โห
ไม่มาเขานอนตัว
อ๋อ
เออ
<chuckles>
ต้องทำตู้ใส่รางวัลเพิ่มไหม
อะไรนะครับ
ต้องทำตู้ใส่รางวัลเพิ่มไหม
โอ้โฮ ก็อาจจะต้อง ครับ ใช่ ล้อเล่น ล้อเล่น ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะพี่
เออ
ยัง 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 ยังมีพื้นที่ให้กับ การสร้างงานใหม่ ๆ แล้วก็เผื่ออนาคตอยู่
อ่าลองประเมินคร่าวๆได้ไหมคะลองประเมินคร่าวๆไหมคะว่าที่ผ่านมาเราเออมีกี่สิบตัวแล้ว
เออ มีกี่สิบตัวแล้วรางวัลเรา
รางวัล
โอ้โฮ
เยอะ
ก็เยอะ เยอะครับเยอะ
เออ
แต่หมายถึงว่าผมว่ามันก็ จริง ๆ มัน มัน มันอาจจะมาจากงานไม่กี่งาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่หมายถึงว่าแบบอย่างตอนนั้นแปลรัก
อืม
หรือว่า อ่า หลานม่า หรืออะไร หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือรางวัลเพลง อะไรอย่างงี้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันมันก็
อืม
ก็ ดีใจมากกว่า ขอบคุณที่ ที่ ที่เวลาเขาจัดรางวัลกัน ก็ยังนึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดกิ้นคิดว่าอะไรที่ทำให้แบบว่าพอเราปล่อยผลงานอะไรแบบว่าทุกอย่างเราก็ได้รับการ
อ่ะ
support ที่ดีจากทุกฝ่าย
ผมว่า ผมว่า ผมว่าผมเป็นคนโชคดีอะ ผมว่าผมเป็นคนโชคดีที่ ที่เวลาผมไป ผมจะทำอะไร หรือว่าผมอยาก อยากจะไปขอความช่วยเหลือใคร อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามีคนหลาย ๆ คนที่ ที่ ที่คอยช่วยเหลือ แล้วก็คอยให้โอกาสผมอยู่ตลอด อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่แบบทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง หรืออะไรต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้บางครั้งเวลา เราคิดจะทำหรือว่าเราอยากจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีก็มีคนเราอยู่อยู่เฉยๆก็มีคนเหมือนกับว่าหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้เราอะไรผมว่ามันเลยมันเลยทำให้ผมว่าผมเป็นคนโชคดีที่ที่ได้รับโอกาสเยอะแล้วก็แล้วก็โชคดีที่ไปอยู่ในในงานดีๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ทุกครั้งที่ทำงานเรามีเป้าหมายไหมว่าแบบเอ้ยมันคือรางต้องได้รางวัลนะหรือเป้าหมายเราคือเรื่องรางวัลไหม
ใช่ ไม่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 เคยเลยครับไม่เคยเลยจริงๆเป้าหมายจริงๆเป้าหมายของผมเวลาผมทำงานผมไม่ได้ไม่ได้มีเป้าหมายแบบเป็นเป็นรูปธรรมขนาดนั้นอะไรเงี้ยจริงๆเป้าหมายของผมมันแค่เส้นที่หนึ่งคือระหว่างทำงานต้องต้องมีช่วงเวลาที่ดีและมีความทรงจำที่ดีมีความสุขกับคนทำงานแล้วก็แล้วก็เป็นงานที่ที่ที่สร้างคุณค่าในทางใดทางหนึ่งแล้วกันไม่ว่าจะเป็นคุณค่ากับตัวเองคุณค่ากับคนรอบตัวหรือคุณค่ากับกับคนที่เสพงานนั้นๆในในทางใดทางหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าแค่นั้นเองอะมีความสุขแล้วก็ไม่ได้ทำงานแบบไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไปทำไมผมว่าแค่นั้นเอง
อย่างแบบว่าความสำเร็จที่เราได้มา อ่ะเมื่อกี้กิ้นบอกว่าอย่างแรกคือความโชคดี
ความโชคดี
ครับ
เออ แล้วมีอะไรอีกที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรามายืนตรงจุดนี้
มันก็อาจจะเป็นความหล่อของผม
เออก็จริง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อ
<laughs> ก็จริงพูดอีกก็ถูกอีก
ไม่มีใครเถียงเลยเห็นปะเออ
ไม่ไม่ครับแซวเล่นแซวเล่นผมว่าผมว่าผมว่าผมโชคดีแล้วก็แล้วก็ผมว่าเราเราเต็มที่กับทุกโอกาสแล้วกันเราเต็มที่กับ
<laughs> เออ
อืม
ทุกโอกาสแล้วเราก็เราก็เราก็ hope for the best กับกับทุกๆงานที่เราเลือกที่จะทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็อย่างที่บอกผมว่าเป็นเป็นความโชคดีของจังหวะที่ผมว่ามันเป็นอาจจะเป็นโมเมนตัมที่มันต่อเนื่องมาจากงานต่างๆที่ที่แบบไม่รู้นะผมมองนะผมว่าอาจจะตั้งแต่แบบพี่ยงปั้นขึ้นมาแบบให้มีโอกาสได้ทำนั่นทำนี่ปิดบริษัทเริ่มมาทำงานเริ่มมีงานแสดงเริ่มมาทำเพลงเริ่มอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันมันเป็นโอกาสที่ที่มันเหมือนกับว่าต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆอะครับงานนี้มันต่อยอดให้เราไปเจอนั้นเราไปเจอนี้ได้มีโอกาสดีๆเข้ามามีโอกาสได้เราเจอคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันเป็นความโชคดีแล้วมันเป็นความแบบมันเป็นความโชคดีของงานที่มันเข้ามาแล้วความโชคดีของของจังหวะของแต่ละสิ่งที่มันเกิด
อืม อืม อืม
ความความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะมันทำให้เป้าหมายเราโตขึ้นด้วยไหมหลังจากนี้ชีวิตหลังจากนี้
ขึ้นด้วย ก็ไม่นะครับไม่ผมผมว่าไม่ไม่ได้ทำให้เป้าหมายโตขึ้นแต่ทำให้ผมว่าจริงๆแล้วผมผมกลับสนุกกับการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าผมผมได้ได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้ได้ลองไปเจออะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ให้เหมือนเราเรารู้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นเราเรารู้ความต้องการของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งแล้วหมายถึงว่าการไปข้างหน้าผมว่ามันมันมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันจะต้องใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแต่ผมว่ามันเป็นอะไรที่เราเรารู้รู้จักตัวเองดีแล้วเรารู้ว่าอะไรมันคือความสุขของเรามากขึ้นเรื่อยๆผมว่าอันเนี้ยสำคัญ
แต่การที่เราเป็นนักร้องที่มีรางวัลการันตี มีเป็นนักแสดงที่มีรางวัลการันตี
ระวังกัน
มันทำให้ความกดดันมันเพิ่มขึ้นไหมในชิ้นงาน
อื่นๆต่อไปหลังจากนี้
อืม
ก็ไม่ไม่ค่อยครับไม่ค่อยไม่ค่อยกดดัน ไม่ค่อยกดดันเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าผมว่าผมว่าเนี่ยมันคือมันคือความสำคัญของของการเป็นเป็นศิลปินแล้วกันผมว่าหมายว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำเพลงหรือว่าคนที่ทำงานแสดงอะไรเงี้ยผมว่าเราต้องมีความสุขไปกับมันเราต้องมีความสุขไปกับมันผมว่าถ้าถ้าเราถ้าเราเริ่มเครียดเริ่มกดดันเริ่มแบบวางเป้าหมายว่าเราจะต้องเติบโตใหญ่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันจะทำให้ให้
เออ
mindset ภาพรวมของของตัวเราและการทำงานมันเปลี่ยนแล้วผมว่ามันผลลัพธ์มันอาจจะแย่กว่าเดิมในมุมมองผมนะ
แต่กี้เป็นคน
เราอยากทำอะไรที่มันท้าทายขึ้นเรื่อยๆไหมหลังจากเนี้ย
ผมผมว่าก็อยากทำอะไรที่ท้าทายขึ้นเรื่อยๆนะแต่หมายถึงว่าอ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกกดดันหรือคอมเมนต์กับตัวเองว่ามันจะต้องท้าทายแค่ไหนหรือนิยามความท้าทายมันมันคืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าบางครั้งความท้าทายมันมันมันเกิดขึ้นอยู่กับอยู่กับ moment แต่ละ moment หรือว่าหรือว่าหรือว่าบริบทแต่ละบริบทเราเราก็สามารถสร้างความท้าทายในระดับที่เรารู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองแต่ว่ามันไม่ได้เป็นความท้าทายในระดับที่สร้างแรงกดดันที่ในทางลบกับตัวเองเลย
อืมแต่คุณเป็นคนวางแผนชีวิตได้ดีนะ
เป็น step step
เพราะแบบว่าเหมือนแบบจะไปเรียนก็วางแผนการแบบทำงานก็วางแผนว่าจะต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยอืม
เออ
ขอบคุณครับ
เอา
ไม่คือจริงๆแล้วคือเป็นคนคิด
อ๋อ
เป็นคนแบบนั้น
แบบนี้หรือเปล่า
เป็นคนมีแบบมีแผน
ไหม
เออเป็น
วางแผน
มีแบบนี้ใช่ไหมคะ
คนแบบต้องทำแบบมีแบบมีแผนอะไรแบบนี้ไหม
ก็ก็ก็ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างผมว่าก็ค่อนข้างคืออย่างอย่างเรื่องเรียนเรื่องการทำงานก็
เออ
อืม
ก็ผมว่ามันผมว่าผมอาจจะเป็นคนแบบโลภมากหมายถึงว่า
โลก
อยากอยากเรียนด้วยแล้วก็แบบอยากทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเหมือนแบบมันก็เลยต้องการอ่า
เออ เออ
contribution ที่มันที่มันที่มันเยอะแล้วก็การการจัดการที่ที่ดีอะไรอย่างงี้มั้งมันเลยแบบถ้าถ้าถ้าไม่จัดการที่ให้ดีมันเหมือนกับว่ามันมันไม่สามารถ
มากขึ้นอืม เออ เออ
ทำหลายๆอย่างไปพร้อมกัน
เออ
พอกินเลือก
ได้
หลังหลังจากนี้มีอะไรที่เราอยากทำไหม
หลังจากนี้เหรอครับ
ใช่ที่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเนี่ยอยากลองเลย
เต้น
ก็
กำลังจะไป
ฮะ
เต้นเต้นตรงเนี้ย
เต้นนะ
อ่า
อาจจะไปเต้น main dance
ฮะ
main dance
เสีย
อันเนี้ยเราก็เคยลองแล้ว
เอ้
ใช่
ย
แล้วเราก็รู้แล้วว่าเราไม่ใช่พอเรารู้เราไม่ใช่เราเราต้องไม่สร้างความกดดันความท้าทาย
ไม่ได้
อ่าอะไรอะไรเนี่ย
<laughs>
ผมว่าผมว่ามันก็ยังอยู่ใน area นี้แหละหลังจากนี้อ่ะผมอ่าจะกลับมาทำทำอัลบั้ม
เออ อ่า
ต่อให้จบแล้วก็ขึ้นอัลบั้มใหม่
เออ
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของอ่าโปรเจกต์ของฝั่งศิลปินทำเพลงทำโชว์ทำอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงอ่างานแสดงก็ก็รู้สึกว่าเริ่ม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 มองหาเริ่มมองหาบ้างแล้ว
ไปต่อ
อืมอ่ะเพราะ
มองหานี่หมายความว่าบทที่เราอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เปิดหน้าต่างแล้วก็ดูว่าเอ๊ะมีใครเรียก
ไม่ใช่ ไม่น่า
หรอ
ไม่น่าจะ
ล้อ
แล้ว
ได้เจอ
เล่นล้อเล่น
มีคนแบบมีคนมาเยอะไหมแบบยืนหน้า
ไม่ล้อเล่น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 
เสียงกระชอบอย่างเงี้ย
เออ
ก็ก็จริงๆผมว่าผมว่าก็ลอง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 หามากขึ้นแหละว่าว่าเหมือนว่ามีมีโปรเจกต์ไหนหรือมีอะไรที่ที่เขาเหมือนกับว่าติดต่อเข้ามา
อืม
หรือว่าเรารู้สึกว่าเรา อยากจะทำงานอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมถาม
อ่ะ เรียน
ถาม
พีพีได้ไหมรู้หรือยังว่าเราได้รางวัล
เอ
พีพี
รู้หรือยังว่าเราได้รางวัลรางวัลใหญ่
อ เราบอกหรือยังบอกหรือยัง
รางวัลยิ่งใหญ่แห่งปีเลยนะ
ยังยังไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกเพราะว่า
โอ้เออ
เออ
เพิ่ง
เพิ่งคว้ามา
โทรศัพท์ยังไม่ได้
เออ
แต่แต่ก็ ไม่รู้ว่าเขารู้หรือยังครับ
อยากบอกอะไรไหมคะ
อะไรนะฮะ
อยากบอกอะไรไหมคะเขาอุตส่าห์เดินร่วมทางกับคุณมาจนวันนี้เราได้รางวัลสุพรรณหงส์นะเป็นนักแสดงนำชาย
อยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
เออ
ได้ดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
อย่าทำอย่างนี้
เราเล่นเราเล่นก็ก็ เอ่อ ผมก็รอรอดูรอรอชมงานแล้วก็แล้วก็ แล้วก็ ทุกครั้งทุกครั้งที่เขาที่เขาอ่าประสบความสำเร็จหรือว่าได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าหรือหรือทุกๆอย่างแหละไม่ใช่ได้รางวัลหรือว่าทุกๆทุกๆความสำเร็จเลยผมก็ผมก็ คอยให้กำลังใจเขาอยู่อ่า ตลอดแล้วกันถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าหมายถึงว่าอ่าในช่วงเนี้ยมันมันอาจจะแบบเหมือนเหมือนกับว่าจบคอนจบหนังคู่จบคอนคู่แล้วเหมือนกับว่ามันมันอาจจะแบบ
เออ จบคอนคู่
พูดยังไงอ่ะเจอกัน
แยกย้ายกัน
แยกย้ายกันทำเออ
น้อยเจอกันน้อยอะไรเงี้ยเจอกันน้อยลงแล้วก็แล้วก็ แล้วก็ต่างคนก็ต่างมีโปรเจกต์เดี่ยวอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า
เออ
อ่า
ผมก็ผมก็รอ รอดูความสำเร็จของเขาอยู่ตลอด
อ่า
อยากอยากขอรางของขวัญอะไรไหมคะ
อะไรนะฮะ
อยากขอของขวัญอะไรจากพี่พีไหม
เออ
ของขวัญที่เราประสบความสำเร็จอะไร
ของขวัญที่เราประสบความสำเร็จ
ของขวัญที่เราได้รางวัลเนี่ย
ผมไม่อยากได้ของขวัญเลยผมได้สิ่งที่ดีที่สุดอยู่ทุกวัน
<laughs> เลิศ
ไม่ไม่หมายหมายถึงว่าหมายถึงว่าในภาพรวมนะ
อ่า
เออ เออ
สมมงพระเอกจริงๆอ่ะขอถามขอแสดงความยินดีนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่ได้รางวัลเห็นได้ปริญญากลับมาด้วยอ่า
สมมติพระเอก คุณคุณเรียนจบแล้ว
อ่า
เก่งมากเลยลอนดอนบอย
ลอนดอนบอย
อ่า ครับ
แบงคอกบอย
Bangkok Boy ตอนนี้กลับมาเป็น Bangkok Boy แล้ว
เออ
ครับขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงเวลาที่ผ่านมา
ก็ดีดีครับดีส่วนใหญ่เขาก็จะถามว่า ไปเรียนมาตอนไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วช่วง
เออ
อ่าตั้งแต่ ช่วงมีนาเมษาอะไรเงี้ยผมก็เริ่มกลับมาอยู่ที่ไทยเยอะแล้วแล้วก็ แล้วก็ทำ dissertation จากที่นี่แล้วก็เพิ่งบินกลับไป present แล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยผมว่า ก็เป็นเป็น เป็นหนึ่งปีที่สนุกสนุกมากแล้วก็ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆเข้าสังคมใหม่ๆได้ไปลองใช้ชีวิตด้วยตัวเองในสถานที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยวิธีการใหม่ๆ แล้วผมว่ามันก็จะเป็นครั้งเดียวอ่ะครั้งเดียวที่ที่เราที่มีโอกาสได้ไปไปเรียนต่อเพราะหลังจากนี้แบบผมคงไม่ได้มีโอกาสไปเรียนต่อเมืองนอก
อืม
แล้ว
นึกว่าจะไปเรียนต่อแบบด็อกเตอร์อะไรอย่างนี้
หรือจะไปอีก
อะไรนะฮะ
อันนี้คือจบด้านไหนเอ่ย
จบเอ่อ entrepreneur
เออ
entrepreneurship ครับ
เออแต่ว่า
จะเอาด็อกเตอร์อีกไหมคะ
อ่ะเออ
ยังไม่เร็วๆนี้แล้วกัน
อ่า
อ๋อแสดงว่ามี
แต่ว่ามี
เอ่อ ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าถ้ามีคงไม่เร็วๆนี้
อ่า อ๋
อ่า
ตอนนี้ตอน
อ
ตอน
นี้แค่รู้สึกว่าตอนนี้อ่าอิ่มกับโลกการศึกษาแล้ว
เออ
อยากกลับมาโฟกัส
โลดแล่น
อ่าโลกการทำงาน
เออ
แต่ครับ
ตอนนั้นมัน
ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่อยู่ที่นู่นอะมันมีไหมคะแบบมันไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเหนื่อยมันท้อมันท้ออย่างเงี้ย
เหนื่อยไหม
โอ้ผมอยู่ที่นู่นอ่ะ ผม happy มาก
อ๋อ
หมายถึงว่าผมผมมีเวลาว่างเยอะ
อ้าว
อ๋อ
เออ
กว่าอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเราก็มีโอกาสได้อยู่กับตัวเองด้วยได้ไปลองทำนั่นทำนี่ได้แบบเหมือนว่ามีมี free time เยอะกว่าอยู่ที่นี่หมายถึงว่าช่วงที่ไปไปอยู่เลยอะนะก็ ก็ก็ดี
ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ท้อเพราะการเรียนก็สนุกดี
ผมผมว่าช่วงที่เหนื่อยมันจะเป็นช่วงที่ที่กลับมาที่นี่แล้วก็ทำงาน
ทำงาน อ่ะ เออ
อ่าเราต้อง
แล้วกลางคืนอ่ะ ก็ต้อง consult แล้วก็ทำ
เออ
disser
เลิศ
มันเลยหมายถึงว่าผมว่าอยู่ที่เนี่ยเหนื่อยกว่า
เออ
อยู่ที่นู่นก็ทำแต่งานมหาลัยแล้วก็ประชุมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คือพักขอพักเรื่องเรียนไว้ก่อน
พักบ้างอาจจะมีบางช่วงที่แบบอ่ะบินไปถ่ายบินมาถ่ายงานถ่าย เอ็ม วี บ้าง
อ่า
บินไปทำงานบ้างแต่ผมว่าในภาพรวมมันมันหลวมกว่า
แต่ภูมิใจแค่ไหนคะเพราะว่าเราใช้เวลาได้ดีทำทำทั้งสองอย่างควบคู่ไปได้
คุ้มค่า
เพราะดีดีใจดีใจเพราะผมว่าผมว่า อ่า การไปเรียนมหาลัย ที่ที่การไปใช้ชีวิตอยู่เองไปเรียนมหาลัยต่างประเทศอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นมันก็เป็นอีก ประสบการณ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งที่ที่ผมเชื่อว่า
ไม่เป็นไร
ถ้าผมไม่ไปในช็อตเนี้ยผมอาจจะผมคงไม่ได้ไปแล้วแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกประสบการณ์ที่ดีแล้วก็พอจบวันนี้เรียนจบก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ไป
อ่า
เออ
เห็นว่าได้ของขวัญจากคุณพีพีแล้วของขวัญ
อะไรนะฮะ
ของขวัญเรียนจบของคุณพีพี
เรียนจบ
ของขวัญเรียนผมเพิ่งเรียนจบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะฮะ
เอาก็เห็นบอกว่าได้แล้ว
เขาบอกว่าเขาให้รวบยอดแล้ว
อ๋อ
จริงหรือไม่
อะไรนะฮะ
จริงหรือไม่
จริงหรือไม่
ของขวัญเรียนจบ
เออเขาบอกเขาให้แล้ว
ใช่ เอาละ
เอาแล้ว
เขาบอกเหรอ
ใช
เออ่
เอ่อ
เออ
ถ้าถ้าถ้ารวบยอดอาจจะเป็นของชิ้นเก่าที่รวบมา
โอ้โห
เราเล่นเราเล่น ก็ก็
อาทิตย์
อึ้งอยู่
อึ้งอยู่อ่ะ
อึ้งอยู่
เดี๋ยว
เขาให้หลายชิ้น
อ่ะเดี๋ยวโทรบอกพวกพี่อีกที
เดี๋ยวนะ ให้ให้ของขวัญเรียนจบใช่ไหม
ใช
เขาบอ่กว่ารวบยอดแล้ว
อ๋อก็แสดงว่าอาจจะรวบมาแล้วอ่ะ
วันเกิดเรียนจบ
อ่าอ่ะถือว่าคุณได้ของขวัญ
ได้แล้ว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 
ถือว่าโอเคไหม
ถือว่าได้ของขวัญแล้วถือได้ของ
แล้ว
เอ
ขวัญแล้ว
อ่าพอใจกับของขวัญแล้ว
อ
โอเค
พอใจ
อะไรนะ
<laughs>
กับพอใจกับของขวัญแล้ว
อะไรนะ
พอใจกับของขวัญแล้ว
พอใจกับของขวัญแล้ว
ผมผมพอใจหมดแหละหมายถึงว่าไม่ไม่คนคนเอาของมาให้อ่ะผมว่ามัน
อ่า
มันมัน ให้ด้วยความรู้สึกผมว่ามันมันมันไม่มีไม่พอใจหรอก
เออพอใจของ
หรือว่าอยากได้ชิ้นใหม่
อะไรนะฮะ
หรือว่าอยากได้ชิ้นใหม่อีก
ไม่ไม่อะไม่
ไม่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 
ผมว่า ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องให้ของกันหรอกผมว่าผมว่าทุกวันนี้อ่า
เออ
ผม ได้รับสิ่งดีๆเยอะแยะมากมาย
เออ
จากคนรอบตัวแล้วก็แล้วก็รวมถึงเขาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
พี่กิ้นแฟนคลับเขาแซวว่าเรียนจบแล้วแต่งงานเลยไหมคะ
โอ
โอ้ เอาแล้วเอาแล
ผมยังไม่ผมยังไม่ผมยังไม่ได้ทำงานเลย
ว เออ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะบิวกิ้นที่ผ่านมาไม่ได้ทำงานเลยเหรอเอาใหม่
ฮะ ไม่ผมยังไม่ผมเพิ่งจะกลับมาผมยัง
อ๋
เออ
ผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้กลับมาแบบ
อ
โอ้โหแบบ return ของการทำงานเลย
เออต้องสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนเหรอ
เออ
หมายถึงว่ากลับมากลับมาทำงานก่อนเพราะว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่ที่เรารู้สึกว่า มันค้างคาแบบ
อ๋อ
มันยังมีอีกหลายหลายสิ่งที่ที่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
เออ
อ่ายังยังไม่ ยังไม่โฟกัสเรื่องเรื่องความรักและความสัมพันธ์
โอ้
เออ
โฟกัสเรื่องเรื่องตอนแรกโฟกัสเรื่องการเรียนตอนนี้มากลับมาโฟกัสเรื่องการทำงาน
เออ ตอบแบบดาราจังเลยอ่ะ
ฮะ
เออ
ตอบแบบดารา
เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไร
ตอบแบบตอบแบบปัดปัด
เขาเป็นอะไร
ไม่
<laughs>
ตอบ
เขาเป็นนักแสดงนำชายอ่ะเออ
อ๋อก็เป็นนักแสดง
ตอบแบบสลับสลับ
เออ
เออ
รอให้แฟนคลับรอไปก่อนถูกไหมคะให้แฟนคลับรอไปก่อน
อะไรนะฮะ โอ้ยอย่าอย่ารอเลยเพราะเราไม่รู้อนาคต อนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอน
อ๋อ
ชีวิตเป็นสิ่งไม่เที่ยง
อ่าอ่า
เออ แต่
แต่ว่า
ตอนนี้
ตอนนี้
ไม่เที่ยงแล้ว
ตอนนี้เที่ยงคืน
เออ เออเที่ยงคืน อ่าหลายคนถาม
โอเคครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ